โอเคนะผมก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับวันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับก็ตามปกคลิปต้นคลิปเลยนะครับสคริปต์ตัวนี้สามารถลง dungeon ได้จริงนะครับแล้วก็ได้เงินม่วงด้วยนั่นเองนะครับสคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Astro Hub นั่นเองนะครับท่านผู้ชมหน้าต่างสคริปต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเมนูฟังก์ชันบอกเลยนะว่ามีเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเลเวลต่างๆนะครับการหาเกาะปองภูเขาไฟนะครับเก็บเบอร์รี่อะไรต่างๆนะครับการทำไอเทมต่างๆนะครับผมแล้วก็มี C Event ลง dungeon ฟาร์ม player นะครับผมการ teleport ไปยังเกาะต่างๆอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนลง dungeon นะครับก่อนแรกก็ไปที่หน้าเมนู dungeon ได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ไปเลือกซื้อชิปนั่นเองนะครับก็จะเสีย หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ teleport to lab นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะ teleport to lab ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะบินไปที่ lab นั่นเองนะครับผมหลังจากที่ถึง lab เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถวาร์ปไปที่ดง dungeon ได้เลยนั่นเองนะครับผมหลังจากที่วาร์ปมาแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเปิดหน้าต่างซิปขึ้นมาแล้วก็ไปที่หน้าเมนู main นะครับผมแล้วก็กดไปที่ auto farm nearest ได้เลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำการฟาร์มรอบเกาะให้เราแบบนี้นั่นเองนะครับผม monster ของเราเนี่ยนะครับมันก็จะตายแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะหลังจากที่เคลียร์เกาะหนึ่งเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมไปที่หน้าต่างลง dungeon นะครับแล้วก็เปิด Automatic Go Next Island นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันก็จะบินไปที่เกาะต่อไปให้เราแบบนี้นะครับหลังจากที่ถึงแล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับมันก็จะทำการเคลียร์รอบเกาะแบบนี้ให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับหลังจากที่มันจบเกาะนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเปิดหน้าต่างซิขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปที่เมนู Auto Next Island ได้เลยนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเกาะสุดท้ายนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งวิดีโอคลิปแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับในตอนนี้ก็ถึงเกาะสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตีในส่วนของบอสเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เงินม่วงนะครับจำนวน หนึ่งพัน เงินม่วงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็ถือว่าใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับผมหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยทำการลง dungeon เสร็จแล้วก็สามารถไปปิดเมนู Auto Farm Nearest ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมสามารถไปลองลง dungeon กันได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ